เดี๋ยวกูไปคุยกับไอ้บูมแป๊บนึงดิ
มันจะมีเพื่อนผม
เดี๋ยวผมไปคุยกับไอ้บูมดิว่าไอ้บูมมันมันปรับวันให้ได้ไหม เพราะว่าเราไปแข่งเพื่อประเทศนะเว้ยนึกภาพปะ เราไม่ได้แบบว่าไอ้นี่นะสมมติสมมติในกรณีถ้าเราชนะ เสียไม่ได้อย่างเงี้ยเท่ากับว่าเราต้องแข่งสิบห้าเลยนะ เท่ากับว่าเราจะเสียโอกาสในการไอ้นี่บ้านไปเลยนะเราก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะเอาบ้านหรือเราจะเอา เอาแข่งอ่ะมัน มันไม่ดีอ่ะอย่างเงี้ย เออบูม
ตายจ้ะ
ไอ้วอลบ้านวันที่สิบห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เลื่อนเลื่อนให้ได้ไหมครับวันหนึ่งหรือว่าเลื่อนก่อนหน้านั้นให้ได้ไหมครับ เพราะว่าผมติดแข่งวันที่สิบสี่ถ้าผมแข่งวันที่สิบสี่จะแล้วชนะเสียไม่ได้เท่ากับว่า ผมจะแข่งวันที่สิบห้า ต่อเลยแล้วซึ่งวันที่สิบห้ามันตรงกับ มันตรงกับวอลบ้านงั้นผมก็ต้องเลือกว่าผมจะเอาบ้านหรือว่าผมจะต้องไปแข่ง แล้วถ้าผมเลือกไม่ไปแข่งผมจะเอาบ้านเท่ากับว่าทางแฟมก็จะเสียนะ
อืม อย่าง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 นี้ดีมได้ไหมครับคือ คือ ว่าเดี๋ยวพรุ่งเนี้ย อ่าผมนัดแก๊งมาให้ แล้ว อย่างเช่นให้ตัวแทน เจ เค อ่ะเป็นคนพูดได้ไหมว่าถ้าเกิดสมมติอยากสมมติว่าถ้าเกิดเลื่อนเราเลื่อนไปอาทิตย์นึงได้ไหมเพราะ
โอ้ยอันนี้อันนี้ ไม่ไม่ผมมองว่ามันไม่ได้แบบเพื่อ เจ เค นะครับแต่เนี่ยผมมาไปเพื่อประเทศไงผมไปแข่งเพื่อประเทศผมไม่ได้แบบว่าไอ้นี่นะ
อ่ะอ่ะตรงตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นอ่ะตรง
อันนี้คุณผมเข้าใจว่าคุณจะแบบว่าให้ทุกคนรู้ว่าเออเรา ที ซี แฟร์อันนี้ผมเข้าใจผมเข้าใจอันนี้ผมรู้ผม
อ่าใช่
get ผม get แต่อันนี้ผมไปแข่งเพื่อประเทศ จริงๆอ่ะถ้าสมมติผมชนะเสียไม่ได้ไปผมไม่ไปแข่งก็ได้นะแล้วทุกคนจะมองแฟมว่ายังไงอะ
อืมอืมได้งั้นเดี๋ยวตรงนี้งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมลองเรียกแก๊งอะมาคุยให้เพราะยังไงก็
ผมไม่แข่งก็ได้ผมไม่แข่งก็ได้
ผม คือตอนแรกอะอันนี้ในในมุมผมอะคือถ้าถ้าผมผมไม่รู้นะว่ายังไงแต่ในความรู้สึกก็คือผมเข้าใจว่า คุณอะแข่งแข่งในฐานะเพื่อประเทศเนาะแต่ว่าบางทีสมมติว่าเราเลื่อนเวลาไปอะแก๊งอาจจะมองว่าผม ให้ความช่วยเหลือเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมเลยอยากให้รู้สึกว่า
ไม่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 ผม
แก๊งเป็นคนพูดเองน่าจะง่ายกว่าอะไรเงี้ยมากกว่า
ผมผมผมมองว่า ผมมองว่าไม่อะงั้นงั้นเอางี้ไหมครับพวกผมไม่แข่งแล้วพวกคุณก็รับเรื่องกับทางสตาร์ทาวหรือว่าอะไรเองโอเคไหมครับถ้าอย่างนั้น อันนี้อันไม่ไม่อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างถ้าคุณจะไปไปบอกกับแก๊งอะแล้วพวกคุณไม่มาตรงเนี้ย
ไม่ใช่สิ
งั้นผมว่างอแงผมไม่แข่งงั้นคุณก็ไปคุยกับทางตัวแทนฝั่งนู้นแทนพวกผมผมไม่คุย อันนี้ก็เป็นทีซีความผิดพวกคุณนะอันนี้ผมพูดได้เลยนะ เพราะว่าถ้าคุณปรับไปได้หรือว่าคุณต้องไปคุยกับแก๊งอีกทีนึงผมมองว่ามันไร้สาระจัดเลยอะ จริงๆผมมองว่าไร้สาระมากอะ อันเนี้ยผมไม่ได้แบบไปแข่งแบบ อะไรเลยอะไปแข่งเพื่อประเทศอะ
อ่ะได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเรียกมาคุยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมเป็นคนจัดการเอง
ต้องต้องต้องไอ้นี่ดูครับงั้นถ้าถ้ามันสมมติมันเลื่อนไม่ได้จริงๆงั้นคุณก็ฝากคุยกับทางนั้นเลยแล้วกันนะว่าถ้าสมมติผมชนะอย่างเงี้ยผมก็ไม่แข่งในวันถัดไป งั้นผมก็เลือกแพ้บายให้เสียไม่ได้ไปเลยดีกว่า ถ้าแก๊งเขาไม่ยอมอย่างเงี้ยเท่ากับว่าผมก็ต้อง ยกเลิกการแข่ง คุณมีอำนาจคุณไม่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 ใช้ช่วยช่วยพวกผมเลยอ่ะคุณก็ต้องไปถามแก๊งอยู่ดีอ่ะ เพราะว่าผมเคยตีกับแก๊งอื่นๆในประเทศมาแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้ให้ไปให้พวกผมไปแข่งนะ เวลาผมมี story อ่ะ การไปถามมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องอ่ะผมผมไม่ค่อยโอเคกับวิธีไปถามอ่ะ
ไอ้ที่ผมกำลังจะบอกว่าที่ผมไปถามเนี่ยผมจะรู้ว่าอ่ะถ้าสมมติต้องเลื่อนเราจะสะดวกกันวันไหน
ครับผมมองว่าอ่าแล้วแล้วควรที่คุณจะจัดวันที่สิบห้าเนี่ย
เพราะว่า
คุณคุณได้ถามไหมครับ อ่าผมถามเลยคุณคุณได้ถามไหมได้ถามแบบว่าไอ้นี่ไหมครับ
อ่ะ ก็คืออย่างที่บอกครับหลักๆอ่ะพอการแข่งขันมันเปลี่ยนเนาะมันต้องใช้ชั่วโมงเล่นเยอะขึ้นพอมันใช้ชั่วโมงเล่นเยอะขึ้นเราอ่ะพยายามจะเลือกให้มันเป็นวันหยุดอยู่แล้ว
ผมมองว่า ที ซี มันมันไม่ได้เสียหน้าอะไรกับว่า ที ซี คนมามองว่ามันมันทุกคนผมว่าทุกคนมันเข้าใจอ่ะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยคุณเอียงมาทางนี้หรือเปล่าที่ผมทำเพื่อประเทศนะเว้ย เลื่อนวันเดียวมันไม่เห็นเป็นอะไรเลยครับจะเลื่อนเร็วขึ้นมาก็ได้วันที่สี่ก็ได้วันที่สิบหกก็ได้มันแค่วันเดียวเองครับ
เออคืออย่างที่บอกครับเรา พยายามหาให้อีกวันหนึ่งมันเป็นวันหยุดเพราะว่ามันน่าจะแข่งนานถ้าเกิดสมมุติว่าเอาถ้าเกิดในมุมผมมันถ้าเลื่อนนะผมไม่อยากให้ได้เป็น วันศุกร์ไม่ก็เสาร์ นะครับซึ่ง อ่าผมเปิดปฏิทินดูอะแข่งแข่งศุกร์กับเสาร์ถูกไหมครับวันอาทิตย์อะก็ไม่เหมาะเพราะว่าอีกวันหนึ่งก็เป็นวันทำงาน ผมเลยคิดว่าอ่ะถ้าจะเลื่อนผมก็น่าจะเลือกวัน ศุกร์ถัดไปกับวันเสาร์ถัดไป
อืม นั่นมันก็ต้องเป็นวันเสาร์อย่างเดียวเพราะสิบสี่ผมแข่งนี่หว่าลืมไปก็ต้องเป็นวันที่สิบหกอย่างเดียวครับก็เป็นวันอาทิตย์
ใช่ ใช่ถ้าเกิดเป็นวันอาทิตย์อ่ะซึ่งพอมันเป็นวันอาทิตย์อ่ะอีกวันหนึ่งมันทำงานผมก็เลยมองว่า มันควรขยับไปเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งเลยน่าจะโอเคกว่า
อันนี้อันนี้มันอยู่ที่ ที ซี ล้วนๆเลยนะผมผมมองว่ามันไม่ได้อยู่ที่ที่แก๊งเลยนะ เท่ากับว่าถ้าสมมติคุณไปถามฝั่งนั้นมันก็มีหลายคนที่อ่ะผลประโยชน์อ่ะผมมองว่าเป็นผลประโยชน์สมมติถ้าพวกผมมาไม่มาเนี่ยเท่ากับว่าบ้านมันก็จะว่างหลังหนึ่งอยู่แล้วนึกภาพออกไหมครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะ คนที่มันอยากได้ตรงนี้มันก็มีอ่ะเท่ากับว่าคุณจะเปิดให้โอกาสนั้นน่ะมามาเถียงกันเองเท่ากับว่าถ้าคุณถ้าคุณเลื่อนไปเลยอ่ะคุณจัดการเองมันก็จบหรือเปล่าครับอันเนี้ยอันเนี้ยถามหน่อย อำนาจมันอยู่ที่คุณอ่ะ เหตุผลมันก็มีอะครับเลื่อนเลื่อนไปเพราะว่าเมืองแฟมมันไปแข่งอ่ะ มันไม่ได้แบบว่าเข้าข้างพวกผมเลยอันนี้มันเข้าข้างประเทศผมว่านะ เท่ากับว่าพวกคุณก็ตัดสินตัดสินพวกผมเลยเดสมมติถ้าแข่งวันที่สิบห้าจริงๆอ่ะสมมติถ้าคนมันไม่ยอมอ่ะ เท่ากับว่าวันที่สิบห้าแข่งจริงๆ เท่ากับว่าพวกผมก็ เสียตรงนั้นไปเลยผมก็เลือกเอาบ้านดีกว่า เพราะว่าผมต้องรออีกสองเดือนอ่ะผมเลือกเอาบ้านดีกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ เขาถามทุกแก๊งมันมีคนแย้งอยู่แล้วครับ มันก็เหมือนไอ้เนี่ยครับโรงเรียนอ่ะ ผมจะไปแข่งกีฬาอย่างเงี้ยคุณมาให้แข่งกีฬาไปวันสอบอ่ะคุณก็ต้องมีวิธีให้นักนักกีฬา ไม่ติดอะไรดิ ผมว่าไม่มีใครมองหรอกครับว่า ดี ซี เอียงอะ อันนี้ผมเข้าใจ ดี ซี นะว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่เข้าใจนะอันนี้เข้าใจนะ ขยับมาเร็วก็ได้คุณจะขยับมา วันที่ไอ้นี่ก็ได้วันที่เนี่ยวันที่แปดก็ได้ถ้าคุณทำทันนะนะแต่ผมมองว่าคงทำไม่ทันอะ โรงเรียนผมให้นักกีฬามาสอบนะแต่วันแข่งกีฬาก็ติดอ๋อเชี่ยจริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันครับ
ติดรอรอแก้ไปเลยเหรอพ่อมึงอะแล้วจะไปแข่งทำที่อะไรวะน่ะถ้าอย่างนั้นไปแข่งโรงเรียนแล้วแบบโรงเรียนทำอย่างนั้นน่ะ เอาดี โอ้ยเชี่ยทำไมมันโหดร้ายจังน่ะ ทำไมมันโหดร้ายจังอะ ผมไม่เคยเจอนะ ต่างประเทศต่างประเทศที่ผมไปเรียนเวลาแบบว่าวันแข่งหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับโรงเรียนเขาก็จะหาวิธีให้เราได้นะ อืมนักกีฬามาสอบย้อนหลังอะก็มีนะ มาแล้วกูไปคุยกับ ดี ซี มาแล้วเขาบอกว่าไม่แน่เดี๋ยวจะดูให้ว่าเราจะได้ว่างานไอบอบ้านมันจะได้วันไหน
งานร้านงานร้าน
ไอ้เซิร์ฟอยู่ปะ
เนี่ยคน
ไอ้เซิร์ฟ ไอ้เซิร์ฟ
อ่ะ
เฮียเร็ว
ว่าไงลุงว่าไง
ถ้า
โอเค
ถ้าเราถ้าสมมติวันที่สิบห้ามันเลื่อนไม่ได้จริงๆเราเราแพ้บายเลยนะ
อ่าได้ได้ได้
เพราะว่าสุดท้ายสมมุติถ้าเราชนะไปอ่ะ แม่งเราก็ต้องหวังชนะอยู่แล้วนึกภาพปะเท่ากับว่าเราก็จะพลาดพลาดบอบ้าน
ไม่เราเราแบบนี้ดีกว่า ไม่เราเราพูดอย่างนี้ดีกว่าลุงเราไม่แพ้บายแต่เราไปถามคนอื่นก่อนว่าเขาสามารถเอาคนมาแทนเราได้ไหมแก๊งที่เหลืออยู่อ่ะเผื่อเขาอยากแข่งต่อไง
เออเออ เออก็ได้นะถ้าอย่างนั้นน่ะ
เราก็ ให้ฮกซุนมันส่งของมันก็ได้หมายถึงอ่ะเติมของมันเข้าไปก็ได้
เออเออเอออันนี้ดีอันนี้อันอันนี้ดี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  อันนี้ดีอันนี้ดี
ได้ เราก็ถอดของเราออกแค่นั้น
เออ เพราะสองเดือนแม่งวอบ้านมาทีเท่ากับว่าแม่งเราเราพลาดวอบ้านไปกี่รอบแล้วไอ้เหี้ยของของเซิร์ฟเซิร์ฟเนี้ย
อืม
เดี๋ยวกูไปบอกมันก่อน เดินแบบนี้ดีแบบนี้ดีแบบนี้ดี อันนี้ดีจัด ดีดีจัด อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ work อ้าวไปไหนแล้ววะ ลุงไม่บอกแบบนี้เขาไม่เลื่อนนะก็ได้ครับ เอ้ยบูม อันนี้ไม่ไม่ต้องเลื่อนก็ได้นะผมมีวิธีแล้วครับ
อ่าไม่ผมกำลังจะโทรถามเซิร์กว่าถ้าแข่งสิบสี่สิบห้าแล้วโปรแกรมต่อไปเป็นวันไหนอะ
หมายถึง
หมายถึงโปรแกรมแข่ง
เออเออมันน่าจะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมมีวิธีแล้วครับคือไม่ไม่ต้องเลื่อนก็ได้แต่แต่พวกผมอาจจะถอนตัวก็คือให้ให้แก๊งอื่นไปแทนนึกภาพอะครับ ก็คือ เจ เค มันมีประมาณยี่สิบคน ก็เดี๋ยวจะเอา เจ เค ถอนแล้วก็เดี๋ยวให้ฮกซุนไปหาคนมาเพิ่มแทน
เอ้ยผมว่าไหนๆผมว่าไหนๆอะมัน ได้ลงแข่งแล้วก็ ทำตรงนั้นเต็มที่ดีกว่าครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเองเพราะว่าในส่วนของผมอะที่ ที่ผมอะอยากให้ เจ เค เป็นคนคุยเพราะว่าผมมองว่า อ่าคุณทำแก๊งมาเหมือนเหมือนแก๊งอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆ
อืมผม
ส่วนผมไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว
ในความคิดผมผมไม่จำเป็นต้องคุยอะครับ ผมผมไม่จำเป็นต้องไปขออนุญาตแก๊งอื่นอ่ะมันดูไร้สาระอะนึกนึกภาพออกไหมในเมื่อผมมี ที ซี อยู่อ่ะ ก็อยากขอให้ ที ซี ใช้อำนาจตรงนั้นหรือว่าถ้าผมไปขอกับนายกได้มันมันก็ได้ปะ คือผมไม่ผมไม่จำเป็นต้องคุยอ่ะ กับแก๊งอื่นอ่ะ ผมจะคุยเพื่ออะไรอ่ะเอ้ยผมขออนุญาตไปแข่งนะครับขออนุญาตทุกคนแบบช่วยผมเลื่อนให้ผมหน่อยได้ไหมครับพวกผมไปทำเพื่อประเทศมันมันดูไร้สาระอะ มันดูแบบไม่ใช่อ่ะเพราะว่าผมเคยทำมาแล้วอ่ะ ผมเคยทำมาแล้วอ่ะครับไม่ใช่ว่าผมไม่เคยทำอ่ะ
อืม งั้นก็อย่างนี้แล้วกันงั้น recheck วันให้ผมนิดนึงฮะว่าถ้าสมมติสิบสี่สิบห้าตารางที่มันว่างมันวันไหนบ้างอ่าที่มันลงได้มันวันไหนผมจะได้
ได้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 
ประกาศใหม่
ได้ได้
เพราะไงมันมันยังพอทันนะเพราะผมวันนี้มันวันที่ห้าเอง
เฮ้ยผมอยากรู้ว่ามันได้ยันตู้แดงเลยปะ
โอเคโอเค
เวลาจบโลอ่ะได้ตู้แดงด้วยไหม
เฮ้ยมีกาแฟป่ะขอกาแฟหน่อย
กระเป๋าไปแล้วลง
หกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเฮ้ยหกเจ็ดสาม
เนี่ยครับ
ไม่อันนี้ผมอ่ะเข้าใจ ที ซี นะเว้ยเพราะว่า ที ซี อ่ะไม่อยากให้คนมองว่า ที ซี แม่งเอียงอันเนี้ยผมเข้าใจแต่เหตุผลที่ผมมาคุยกับเขาอ่ะมันไม่ใช่นึกนึกภาพออกไหมมันไม่ใช่ อันเนี้ยผมมาเข้าใจบูมไว้ไม่อยากยุ่งเพราะว่ากลัวแก๊งอื่นเฮ้ยทำไม ไอ้พวกเนี้ยไปแข่งทำไมมึงเลื่อนวันให้เขาวะ นึกภาพออกปะ อันเนี้ยมันคือแฟมไปแข่งไม่ใช่ เจ เค ไปแข่งนะ มันคือแฟมไปแข่ง เพราะก่อนหน้าเนี่ยคนที่พวกสเต็งไอ้พวก เอส ที อาร์ เอ่อ แซด เค อ่ะมันก็เคยอยู่ในรายชื่อแข่งของแฟมแต่ว่าเขายุบแก๊งไปแล้ว เราก็เลยไม่ได้เอาฝั่งเขามา ตอนแรกอ่ะพวกเขาใน หนึ่งจุดศูนย์ น่ะต้องมีพวกเขาด้วย อือหือยี่สิบเอ็ดแข่ง ใช่แก๊งอื่นเขาก็ได้ประโยชน์ไงถ้าเราไม่ลงชิงบ้านน่ะ คือแก๊งอื่นได้ประโยชน์อยู่แล้ว ถ้าเราไม่ลงอ่ะยังไงก็ได้อยู่แล้วครับหลังนึงคือว่างอ่ะเพราะว่าพวกผมพวกผมคิดแน่ว่าพวกผมมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านอ่ะ แต่เรามาไกลแล้วลุงไปให้สุดไม่แต่ถ้ามันเลื่อนไม่ได้เราก็ต้องยอมมาวะผมไม่ยอมรอหรอกนะสองเดือนน่ะนึกภาพออกไหมครับ ผมก็ต้องยอมถอนตัว ใครจะไปรอสองเดือนอ่ะเผลอๆแม่งสามเดือนสี่เดือนด้วยเราก็อยากมีบ้านอยู่นะเว้ย คือผมพลาดที่นี่ไปสองสามรอบแล้วอ่ะ ใช่เดี๋ยวรอบที่สองเนี่ยมันจะการเบิกทางแล้ว ของแก๊งต่อไปอ่ะ กี่โมงแล้ววะเนี่ย ตีหนึ่งครึ่ง ไปเดินลิงเหรอ หนุกเหรอทุกคน จะเล่นดีเหรอ ต้องโหลดอะไร ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตในเมืองครับ แต่ว่าเซิร์ฟปืนอะใกล้เสร็จแล้ว เซิร์ฟปืนใกล้เสร็จแล้วครับ รอเลย ใครรอ whitelist เซิร์ฟปืนอะ มันแน่ ผมบอกเลย มันมันแน่ ใครรอ whitelist เซิร์ฟปืนนะครับ ใครมี whitelist fam อยู่ไม่ไม่ต้องสอบนะครับ บอกไว้ก่อนค่ะทั้งเซิร์ฟหลักกันหนึ่งจุดศูนย์ไม่ต้องสอบ